I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion.
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Iggy ใน patch ใหม่ล่าสุดนะครับผมก็เพิ่ง re-rank มาเลยนะครับ ก็มาเล่นให้ดูครับว่าใน patch นี้ Iggy ยังคงเล่นได้อยู่ไหมนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะต่างไปจากเดิมนะครับผมก็ยังคงเป็น mage ที่เก่งไว้ใจได้เรื่อง damage เหมือนเดิมนะครับ ส่วน draft ที่ต้องระวังก็จะเป็นเช่นฝั่งนู้นตัวโถมเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องยืนระวังหน่อยนะครับ อย่างในเกมนี้เราเจอกับเซลเซียนไม่สิเซลเซียนอะไรอะลอเรียว <laughs> เราเจอกับลอเรียวนะครับผมลอเรียวก็เป็นตัวที่อ่าเรียกได้ว่าชนะเรานะ ถ้าเกิดเราไปสู้กับเขาตรงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยจุดเด่นครับ คือการเดินเกมที่ไวนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยเหมือนจะไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรนะลมเรายืนกักคนจากเลนกลางให้ครับ ยืนเปิด map นะครับผมตรงนี้เรียกว่าเป็นงานครับ ถ้าเยน่า combo ได้คิดว่าอาริสน่าจะตายนะครับ แต่ว่าเยน่าวิ่งไม่ถึงนะ ก็เคลียร์ creep กลางครับ Iggy ก็ยังเป็นคงเป็นตัวที่เคลียร์ creep กลางได้ค่อนข้างที่จะไวมากๆ เป็น mage อ่าไวเป็นแบบต้นๆในใน mage เลยนะ เพราะว่ามันแค่ skill สองใส่ตัวหน้าแล้วก็โยนลูกบอลประมาณสามลูกก็ตายแล้วนะครับ เคลียร์ creep ง่ายมาก พวก mage ที่เคลียร์ creep ง่ายก็จะเป็นตัวที่เล่นง่ายใน meta นะครับผม เพราะว่า meta มันเป็น meta ต้นเกมอะพวกตัวที่เล่นได้ไวก็จะได้เปรียบครับ พวกตัว late game เราจะไม่ค่อยเห็นคนเล่นสักเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่า late ไปก็ไม่ได้แปลว่าตัว late game มันจะเก่งอะนะ แล้วมันก็อยู่ไม่ถึง late ด้วยจบเกมก่อนแล้วนะครับ ผมเล่นเนี่ยคือจะเจอเกมที่แบบ สิบห้า นาทีบวกเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม บางทีอ่ะยังไม่ถึง สิบห้า นาทีก็จบเกมแล้วนะครับ ถ้าอยากป้อมที่มันปรับมาเออผมมองว่าป้อมแบบเดิมอึดกว่านะ <laughs> ป้อม patch นี้มันให้เกาะมาก็จริงแต่ว่าป้อมมันไม่ได้ถึกไง มันแค่ให้เกาะ มันก็ตีป้อมง่ายอยู่ดีนะครับ แค่แบบเล่นตัวกดดันกดดันให้เขากลับบ้านแล้วก็ตีป้อมแบบเนี้ย หรือว่าฆ่าเขาแล้วก็ตีป้อมก็ได้เหมือนกันนะครับโยนไปตรงนี้ยืนกองกองแบบนี้ก็เอาไปเลยครับผมสี่ตัวแล้วโตโร่เปิดให้ครับผมอย่างสวยงาม แล้วมังกรตัวนี้ไม่น่าจะพลาดครับ ส่วนผมจี้ล้อเลี้ยวครับ เอาให้เขาเล่นไม่ได้ครับ ตรงนี้มังกรก็น่าจะเป็นของเราเลย fight แรกเปิดมาสวยงามมาก เราเก็บเขาไปห้าศพ เราเสียไปแค่คนเดียว fight แรกค่อนข้างวัดผลได้เลยนะ คือใครชนะ fight แรกก็แทบได้ว่าคุมเกมเลยนะครับผม เนี่ยชนะ fight แรกไหลเข้ามาเอา blue ต่อนะครับ ตรงนี้ก็ได้ blue ละ ฝั่งนู้นป่าไม่มี blue เล่นครับ แล้วก็วิ่งเดินกลับกลางครับผม ส่วน offlane ก็วิ่งกลับเลนครับ คือชนะ fight มันก็ได้เก็บ object ต่างๆเนาะ
เอออะไร ตัวนี้ยิงขวา
ทรัพยากรต่างๆใน map
เออกูเห็นแล้วแม่
เคลียร์ก่อนเดินก่อนครับ patch นี้ จริงๆก็ตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วแหละ
มันก็เสาใหญ่หลังหม้ออะ
เรียบร้อยครับ ตรงนี้ตายหรือเปล่าโตโร่ไม่ถึงนะครับ
ดูอยู่นะเพื่อนดูอยู่
อุ้ยข้างล่างกี่ตัววะน่ะเยน่ารับสี่ครับได้มาหนึ่งผมว่าสวยจัดเลยนะ เอาคนลงไปเล่นกับเยน่าเยอะมากครับ
Me because I'm powerful to begin with.
แบบนี้เราบีบบนนะ เราเห็นแล้วว่าเขาอยู่ล่างกันเยอะครับ เราบีบเล่นบนเลยข้างบนเนี่ยมันมีแค่ carry นี่แหละ ไปโตโร่ลุย เรียกว่า รู้งานครับ แล้วผมโดน stun ครับ แต่ว่าอ้าว ตายอยู่แล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ตรงนี้ผมรู้ชะตากรรมแล้วไม่มี flick ด้วย อย่างดีครับที่เดินมาทาน creep ครับผม
I'm flawless. And anyone not recognizing
รอเคลียร์ wave กลางครับแล้วเดี๋ยวเดินเล่นบน
fool.
เราสามารถเดินเล่นบนได้รัวๆเลยนะ เพราะว่าเลนล่างคือเขาชนะเลนอะ เลนที่ชนะเลนเราก็ไม่ต้องไปเล่นก็ได้นะครับ ระเบิดไปหนึ่งลูกครับผม กด damage ไปหน่อย เดี๋ยวเดินเล่นบนครับ บนน่ะเหมือนจะมีบัตเตอร์ไฟนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ
Gibberish.
เรียบร้อยครับเทลชะตาขาดอีกแล้วครับ โดนยัดคาป้อม เนี่ยทุกคนดูดิ ตัว late game มันจะได้เล่นไหมอ่ะ คือ อุ้ยแล้วข้างล่างอะไรวะน่าเยน่า เองเป็นใครเนี่ย สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมนั่นน่ะ เก็บหมดเลยอ่ะ
Certain character.
โอ้โห เนี่ยทุกคนต้น season นะมันจะมีแต่ปีศาจอ่ะ ปีศาจจาก rank Im rank กอนะครับผมอยู่แถวๆนี้แหละ เพราะว่ามันรีมาก็ลงมา Commander สองเหมือนกัน
My position isn't due to luck. I earned it. All of it.
รอเคลียร์ wave กลางครับ พอเกมมันได้คุมแบบนี้เราก็ ไม่ต้องพยายามไปเล่นอะไรเยอะก็ได้นะ ก็แค่ เล่นตาม macro นะครับ เคลียร์ creep แล้วก็ค่อยเล่นนะครับ อย่างเงี้ยเราได้ป้อมบนป้อมล่างมาแล้วที่เหลือก็จะเหลือป้อมกลางครับ ก็เราเล่นป้อมกลาง เรา carry มาอันนี้อันนี้ carry เป็นงานนะ ระเบิดไป ไม่รอดครับผม ถ้าเกิดฆ่าไม่ได้ก็ติตามครับ เคลียร์กลางเหมือนเดิมครับ เราจะเอาป้อมกลางให้ได้เนาะ ผลละเยน่าผมฆ่าไม่หยุดเลยอะ ป้อมกลางน่าจะได้เลยครับบัตเตอร์ไฟเข้าไม่ได้หรอกทุกคน โซโล่ค้ำไป ผม ulti ใส่ครับโดนไปสามครับตรงนี้ตายครับ บัตเตอร์ไฟ ไหลครับ เมจเก็บดาวก็อิกกี้นี่แหละผมว่า เล่นง่ายจัดๆนะ อิกกี้นี่จับทีไรก็อุ่นใจอ่ะเพราะว่า ตัวมันทำให้ทีมเล่นง่ายอ่ะทุกคนดูดิมันมี damage ให้อ่ะ แล้วเดินเกมไวด้วย ตรงนี้เอา dark ก่อนได้นะถ้าเกิดมันยังปิดป้อม ในไม่ได้ก็เอา dark ก่อนครับ ให้ Vanguard มันมาช่วยดัน รับ wave กลางครับรับ wave เป็นสิ่งสำคัญนะก่อนที่จะเล่นก็ต้องเคลียร์ creep ก่อนเสมอทุกเลนนะครับผม เคลียร์ creep ก่อนเล่นนะ ไม่งั้นจะโดนเล่นเองนะครับผม ในลงในเลนอย่างเงี้ย creep ไม่เคลียร์ ฝั่งนู้นมาลุมเคลียร์ creep เราตายเลยนะ เพราะถ้าเกิดฝั่งนู้นเขาได้เคลียร์ creep ก่อนเขาก็จะมีโอกาสได้เล่นก่อนนะเนาะ เพราะว่าคือมันก็ต้องเล่นตาม wave creep อะ เพราะว่า wave creep ถ้าเกิด creep มันเข้าป้อมเราก็จะตีป้อมได้ถูกปะเออนั่นแหละคือมันก็เลยต้องเล่นตาม wave creep อย่าง creep บนเข้าก็เล่น wave บน wave กลางเข้าก็เล่น wave กลางครับ อันนี้คือคนที่ทำ creep ก่อนมันก็จะได้เลือกเล่นก่อนนะนะ ส่วนคนที่ทำ creep ที่หลังมันก็ต้องวิ่งไปรับเลนวิ่งไปรับ creep นะครับ แล้วจังหวะรับ creep ก็ไม่รู้จะโดนอะไรบ้างนะครับผม เนี่ยถ้าเกิดผมเห็นคนมารับ creep อย่างเงี้ยอ่ะผมก็จะทำแบบเนี้ยเห็นปะเขาก็จะเคลียร์ creep ยากครับ มันจะโดนแบบโดนป่วนอ่ะ เรียบร้อยครับตาย รอ ulti ให้ครับถ้าเกิดเพื่อนจะเล่นบนแล้วก็ ulti ใส่คนที่เลนบนครับเปิด เปิดไปก่อนได้ครับ โยนเข้าไป โดนไม่โดนไม่รู้ไม่เป็นไรครับถือว่าได้โยนละ
ถูกส่งออกไปแล้ว
เหมือนเพื่อนเราก็เข้าไปตายเหมือนกัน บ้าไปหน่อยเยน่า จะฆ่าคนอย่างเดียวเลยแต่เราได้ป้อมกลางครับตรงนี้เขาทำสวยอยู่นะ เขาดึง skill ไปเยอะครับแล้วก็ไล่คนกลับบ้านด้วย ค่อยๆเล่นครับผมตรงนี้ก็คุม คุม dark เล่นได้นะ อุ้ยเพื่อนเราตัวนลิตจับครับ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอเค กลับมาเอา dark ก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบอะไรมากมาย เล่นแบบเอาชัวร์ครับผม อาร์ วี มันไปเดียวก็พลิกเกมได้นะ แต่ว่าป้อมเราเหลือเพียบครับผม ก็มีโควต้าพลาดได้อยู่อะ โยนได้ประมาณสองรอบอะ รอบสองรอบได้นะครับ ถ้าโยนมากกว่านั้นก็น่าจะ ฝั่งนู้นก็จะเงินเท่านะครับผม ปิดบนครับตรงนี้ ปล่อยปล่อย dark เลนล่างครับ ก็มาทำ creep เลนบนเพราะว่าเลนกลางเราทำแล้ว โยน ulti เปิดไปครับได้มาหนึ่ง kill ครับ แล้วตามอีกหนึ่ง kill ครับผม เกมนี้เราก็มาดูวิธีเล่น Iggy เนาะเล่นยังไงให้มันคุม map ได้ครับ ก็จะประมาณนี้แหละ เราจะไม่เล่นแบบสดอะไรมากมายนะครับ แค่อยู่ในจุดที่แบบเราสามารถจ่าย damage ได้เมื่อเพื่อน fight กันก็พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบไปวิ่งไล่ฆ่าอะไรขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่า Iggy มันก็แบบ มันก็ไล่ฆ่าคนได้แหละ แต่ว่า เล่นกับเพื่อนดีกว่านะ เออ มันเป็นตัวเล่นกับเพื่อนอะ
The cat favors me because I'm powerful.
เดี๋ยวเลนล่างเราให้เยน่าทำ creep นะ ยืนหมู่หมู่อย่างเงี้ย น่าโยน ulti เหลือเกิน อ่ะ โฟกัส carry ครับผม ครึ่งหลอดแน่นอนมีให้เห็น แต่เพื่อนเข้าไปแล้วครับ กลับบ้านเติมเลือดแบบนี้ได้ป้อมล่างครับผม เนี่ยพอเขาเจ็บเขาก็ต้องไปเติมเลือดครับ แล้ว แล้วเขาจะจะแบบมากันป้อมไม่ทันนะ แต่ว่าตรงนี้เขามากันทัน มันจะไม่มีใครดันเลนล่างว่าตอนแรก อุ้ยมูลาตายแบบนี้ก็ ไม่ดีเท่าไหร่ ไปครับ เพื่อนตายก็ถอย คนไม่ครบก็ไม่ต้องฝืนครับผม เล่นเอาชัวร์นะ บัตเตอร์ไฟมาเคลียร์ creep ก็แบบแบบแกล้งๆหน่อย แย่ๆหน่อยนะครับ แต่ไม่เข้าไปลึกนะ เพราะว่าโดนบัตเตอร์ไฟแบบโดดมาก็ตายได้เหมือนกันครับ รอเคลียร์ wave กลางครับ เดินวนๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะ แต่เหมือนในป่าจะมีบวกครับ เราต้องไปเล่นในป่าก่อนปะ
Don't lecture me with your gibberish.
เราโฟกัสเทลนะ ผมอยากโยนใส่เทลมากกว่า เพราะว่าเทลเนี่ยโดนง่ายครับ ผมรอ creep นะ รอให้ creep ข้างล่างมาเลยแม่น้ำครับ มันจะได้วิ่งไปพร้อมๆกัน ขอได้ปะ เฮ้
I earned it. All of it.
เอาไปหนึ่งลูกก่อนเลยครับเทล แต่ว่ามีเกาะอลิสนะ ก็จะถึกหน่อย การ damage จาก ulti ผมได้เป็นพันเลยนะเกาะอลิสเนี่ย skill สอง โฟกัสเทลเหมือนเดิมครับ เทลเดินมาผมก็ skill เลือดหายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เกมนี้ผมเล่นแบบโป๊แรงๆเลยแล้วกันเอาแบบสองลูกตาย อุ้ย กดแช่ไปครับ นี่แน่เรียกว่าซื้อเรียกว่าล่อซื้อ
Rat catching made easy.
เจ็บครับผม พยายาม skill แล้วก็เดินออกมานะครับเพราะว่าเลือดเราน้อยแล้ว เดี๋ยวลองเล่นกับมูหลาดก็ได้นะถ้ามูหลาดเข้าไปสับแล้วผมโยนระเบิดก็ได้เหมือนกัน เข้าปะเข้าไปสับปะ บูม เจ็บหมดตรงนี้ เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมแล้วถอย โอเคถอยนะถอยนะ ผมน่าจะไปไม่ทันไฟว่ะทุกคน อ้าวไม่มีเมจครับตรงนี้เรียบร้อย ไม่เป็นไรพลาดได้พลาดได้เรา ได้มาแล้วสองทางครับ ยืนหมู่หมู่กองกองก็บึ้มไปหนึ่งลูกครับเอาไปครึ่งหลอด พยายามที่จะเข้ามาเล่นครับเราเคลียร์กลางไปแล้วเรียบร้อย ไม่น่าจะไปต่อได้ครับตรงนี้ระเบิดไปครับไม่โดน
The cat favors me because I'm powerful to begin with.
ฝั่งนู้นก็น่าจะตีมังกรนะครับเพราะว่ามันเหลือมังกรนะ เรารู้อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไป แต่เหมือนจะไม่ได้ตีนะเนี่ยเพราะว่าเทลไม่ เทลไม่อยู่เทลอยู่กลาง
Molly!
ไม่มีคนตีทุกคนมังกร
Anyone not recognize
น่าจะไม่กล้าตีครับ กลัวปิด damage ไม่ทันมั้งแต่จริงเราเราฝั่งนู้นนะเขาเป็นบัตเตอร์ไฟกับเทล มันสามารถตีมังกรไว้ได้นะ wave กลางก็ชนครับเราดูจาก wave เราอะถ้า wave เรามาชนตรงกลางก็ชน โฟกัสเทลเหมือนเดิม เอาให้ carry เขาแบบเล่นไม่ได้ตรงนี้เขา carry เขาต้องไปเติมเลือดแล้วนะ เราเล่นต่อได้นะ
Turn this into a hunting ground!
แค่ skill สองไปก็เจ็บแล้ว เดี๋ยวเราเก็บระเบิดไว้โยนตรงก๊อตนะสองลูก ไปก๊อตครับ ไปก๊อตนี่สำคัญเลยต้องมีระเบิดสองลูกเอาไว้เล่นนะครับเพราะมันเป็น fight สำคัญอ่ะ ไม่อยากโยนเท่าไหร่เพราะว่าโยนไปก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เพื่อนเราก็ตายไปแล้วแล้วผู้หลานมาตายตรง timing ที่ก๊อตขึ้นด้วยครับผมแบบนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เอา blue ไปใช้เลยแล้วกันนะครับ อิกกี้เนี่ย blue มันจะช่วยให้ skill หนึ่งเราเนี่ยคูอา มี stamina มันเด้งขึ้นไวนะครับ เห็นปะ stamina คือแดงๆที่อยู่ใต้เลือดอ่ะ นั่นแหละ มีสามก็โยนระเบิดได้สามลูกนะครับ อย่าบนแล้วถอย
Luck to anyone.
ผมรีบฟาร์มครับเพราะว่าผมจะเอาสมุดเนี่ยแหละมาละ ระเบิดนิวเคลียร์ เคลียร์บนก่อนเพราะว่าจำได้ว่าเลนบนมันมีรถถังอยู่หนึ่งคันนะครับ ตรงนี้เราโฟกัส dark เนาะเราเดินอ้อมหน่อยแล้วกันเกิดมีคนดักนะครับผมก็ไม่ชัวร์ขอเดินอ้อมนะ ไม่ควรประมาทครับประมาทตรงก๊อตนี่แพ้ได้นะครับ เรามีเฟนิกซ์เดินเปิด map ให้แล้วเนาะ เฟนิกซ์เขามี passive ครับถ้าเกิดเจอคนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเห็นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นก็สามารถเดินตามเฟนิกซ์ได้นะ โฟกัสอ่าพวกลอเรียวกับ เกลนะครับผมสองตัวนะเกลจะเดินมาตรงกลางครับเรียบร้อยครับระเบิดผมไป carry เขาต้องรีนะครับอย่างนี้เราพิมพ์บอกเพื่อนก่อน ให้เพื่อนแบบทราบข้อมูลว่าอ่ะ carry มันไม่อยู่อ้าวไม่รีก็โดนผมแค่นั้นแหละตุ้มหาย สองลูกพอครับระเบิด carry ตุย บัตเตอร์ไฟก็เรียบร้อยครับต้องมอบตัว คลิปกลางเข้าตรงนี้จบเกมละ ตุ้ม หาย ระเบิดทีมี มีหลับ ก็ จี จี ครับผมเกมนี้ เกมนี้ก็เราทำต้นเกมมาดีครับตัวเรามันเป็นตัวที่เล่นต้นเกมเก่งเนาะสำหรับตัวของอิกกี้จริงๆ จริงๆอิกกี้ต้องบอกว่าเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมแล้วก็ late game เลยนะเป็น mage ที่ผมแนะนำว่าควรจะฝึกเล่นนะถ้าเกิดเราอยากไต่ rank แบบจริงจังอะอยากไป rank สูงๆอะหยิบอิกกี้มาฝึกเลยนะครับผมแล้วก็ดูคลิปจากช่องผมก็ได้ผมมีแนวทาง เยอะมากๆสำหรับตัวของอิกกี้นะครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีคอมเมนต์ประเภทที่แบบว่า ก็เกมมันนำนี่เกมมันนำมันมันจะทำอะไรก็ได้ตัวมันก็เก่งสิอะไรแบบนี้ผมอยากให้มองไปที่ทำไมเกมมันถึงนำทำยังไงให้เกมมันนำผมว่าเราโฟกัสตรงนั้นดีกว่านะครับผมเอออย่างอย่างดูผมอะว่าแบบผมเดินเกมยังไงผมทำยังไงให้เกมมันนำให้ทีมเราได้เปรียบผมว่าเราไปโฟกัสตรงนั้นดีกว่านะครับผมแล้วอย่าไปดูที่ว่าแบบก็เกมมันนำแล้วอะคือทำยังไงก็ได้นะครับผมตัวมันก็เก่งหมดแหละทุกตัวแหละเกมนำเก่งหมดใช่ครับผมทุกตัวเกมนำเก่งหมดนะครับแต่เราจะทำยังไงให้เกมมันนำเนี่ยแหละสิ่งสำคัญที่เราจะต้องหาคำตอบครับว่าเราจะทำยังไงให้เกมมันนำนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเพียงแค่ยี่สิบบาทเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมเยอะมากๆแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
So sorry for the heartache of saying goodbye, for wasting your time, for wasting your.